บอกว่ากลิ่นหอมมากกลิ่นแบบน้ำมันหมูอะไรเงี้ยใครชอบนะครับ แนะนำเลยนะช่วงน้ำมันแพงแบบนี้ลองทำ แบบนี้เก็บไว้ดูนี้ก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ย นะทำกับข้าวได้หลายมื้อ มากๆเลยนะครับไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มจาก วันนี้ผมใช้มันหมูนะครับนี่มันหมูแข็งแบบนี้วันนี้ผมซื้อมาประมาณ1กิโลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ60 บาทนะครับ นะ ก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับ เนาะ ก็ที่วันนี้จะมาทำให้ดูเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนก็ถามว่าแบบโหช่วงนี้น้ำมันแพงมากเลยจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยส่วนตัวก็ถ้ามันแบบว่าราคาขวดละแบบ50 60 70อย่างเงี้ยผมก็ซื้อน้ำมันหมูนะครับมาเจียวเก็บไว้นะครับแล้วก็เก็บในวิธีของผมเนี่ยมันจะเก็บได้นานแบบ6เดือน7เดือน8เดือนขึ้นไปเลยนะครับแบบว่าถ้าน้ำมันแพงขึ้นเรื่อยๆเราก็สามารถทำแล้วก็เก็บแบบนี้แล้วก็เอามาใช้ได้นะครับแต่ว่าแนะนำให้ทำช่วงที่แบบหมูไม่แพงอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะได้มันหมูที่แบบราคาไม่แพงไปด้วยนะครับนะอย่างเนี้ยอย่างที่บอกคือผมซื้อมาแค่60 บาทนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจียวออกมาแล้วมันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับไปทำกันเลยนะครับ เอามันหมูใส่ ในกระทะนะครับวันนี้ผมใช้เป็นกระทะเทฟลอนเนาะเพราะว่าจะได้สะดวกนะครับจากนั้นก็ให้เติมน้ำลงไปนะครับนิดหน่อย นะให้แบบว่าพอ เกือบท่วมตัวหมูนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มให้ตัว มันหมูมันสุกก่อนแล้วเราก็จะค่อยๆเจียวน้ำมันมันออกมานะครับ นี่มันก็เดือดแล้วนะครับก็ปล่อยให้มันเดือดไปนะครับ นี่ใครจะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ผมจะไม่หั่นนะครับ เพราะเดี๋ยวผมเจียวเสร็จแล้วก็ผมก็จะเอาตัวพวก กากที่มันเหลือเอาไปกินเล่นๆนะครับหรือว่าจะไปใส่ ตัวกระเทียมเจียวนะครับหรือจะไปทำ น้ำมันกระเทียมเจียวที่ไปใส่ตัวพวกก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำแล้วมันจะคุ้มจริงไหมอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับส่วนตัวก็คือผมจะทำน้ำมันหมูแล้วก็เก็บ ไว้ใช้เนี่ยบางทีทำกิโลนึงก็ใช้ได้แบบ บางทีก็เป็นเดือนเลยนะครับแบบว่าถ้าแบบว่าทำกับข้าวแบบแค่กินอยู่บ้านชิลๆผัด ผักอะไรเงี้ย ผัดกะเพรานะครับ ก็ใช้น้ำมันหมูได้ นะสำหรับใครที่อยากทำแล้วแบบทำเยอะๆทำเก็บไว้เนี่ยเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าผมจะทำยังไงให้แบบว่าน้ำมันหมูอ่ะมันเก็บได้นานแล้วก็ไม่หืนด้วยนะครับ เพราะหลายคนก็คงกังวลว่าโหน้ำมันหมูแบบบางทีเจียวไว้แบบอาทิตย์สองอาทิตย์ก็แบบหืนแล้วอะไรเงี้ย นะเดี๋ยวมาดูวิธีผมนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ ให้มันอยู่ได้แบบ3 4 5 6 เดือนได้เลยนะครับนะ แล้วก็แบบว่าเป็นวิธีที่แบบสามารถนำออกมาใช้ได้ง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็รอเขาไปนะครับ จนกว่าน้ำมันจะแห้งนะ คอยคนไปเรื่อยๆนิดนึงนะครับหลังจากที่น้ำมันเริ่มแห้งนะครับ มันจะแบบ มีเสียงปุ๊ปะปุ๊ปะแบบนี้ออกมา คือน้ำมันมันเริ่มออกมานะครับ เนี่ย เห็นไหม แล้วก็หรี่ไฟหน่อยนะครับ ให้เหลือไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ แล้วค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆเนาะ กลิ่นหอมมาก ครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเจียวเนาะเพราะว่าขั้นตอนนี้ห้ามใช้ไฟแรงนะครับ เพราะถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยน้ำมันมันจะออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะครับ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ช่วงแรกๆน้ำมันมันจะค่อยๆออกมา เดี๋ยวพอน้ำมันมัน ออกมาแบบ เริ่มท่วมตัว มันหมูทุกอันแล้วว่ามันจะค่อยๆเจียวตัวเขาเองนะครับ เสร็จแล้วก็มันก็จะแบบ เร็วขึ้นเรื่อยๆเนาะอันก็ใช้เวลา นิดนึงนะครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยติดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้กระทะธรรมดาทั่วไปบางทีช่วงแรกๆมันจะค่อนข้างติดกระทะนะครับ เราจะเจียวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ หลังจากที่เราเจียวนะครับนี่ เห็นไหม ค่อยๆเจียวนะครับ ไฟอ่อนๆเนาะ อันนี้คือผมปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับนะถ้ามันเป็นฟองก็ถ้ามันเยอะมากก็ระวังมันล้นด้วยนิดนึงนะครับนะ เจียวไปเรื่อยๆจนแบบว่า น้ำมันมันเริ่มออกมาหมดก็คือดู เนี่ยมันเริ่มสีเหลืองนะครับ แล้วก็ มันจะรีบรีบลงนะครับนะเนี่ย แล้วก็ตัวกากหมูมันจะแบบรู้สึกเหลืองๆกรอบๆแล้วนะครับ นะ นี่ก็ คือใช้ได้แล้วนะครับนะผมจะ ปิดไฟนะครับ ก็ผมจะตักตัวพวก กากหมูอะไรเงี้ยขึ้น พักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าแช่ทิ้งไว้บางทีมันอาจจะไหม้แล้วก็ทำให้น้ำมันของเราเสียได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับก็คือให้ใช้ไฟ อ่อนๆนะครับ ไปในการเจียวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงน้ำมันเราจะเสียด้วยนะครับ เพราะว่า มันร้อนจัดนะครับ แล้วมันก็จะไม่ใสนะครับเนี่ย อันนี้คือก็บอกว่า น้ำมันหมูของเราใสมากนะครับ เราจะไปกรองอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าอันนี้ตัก ตัวกากหมูขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าเราค่อยๆเจียวนะครับมันถึงได้น้ำมันที่มีความใสนะครับ แล้วถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยน้ำมันมันจะออกเหลืองนะครับแล้วก็ขุ่นเนาะ บอกว่ากลิ่นหอมมากกลิ่นแบบน้ำมันหมูอะไรเงี้ยใครชอบนะครับ แนะนำเลยนะช่วงน้ำมันแพงแบบนี้ลองทำ แบบนี้เก็บไว้ดูนี้ก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ย นะทำกับข้าวได้หลายมื้อ มากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพักน้ำมันไว้ให้มันเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็หลังจากน้ำมันหมูของเราเย็นนะครับนี่สังเกตดูนี่เห็นไหม ใสมากนะครับ นะ เราก็จะนำ น้ำมันหมูนะครับมาหยอดใส่พิมพ์นะครับให้มันเป็น ก้อนๆเนาะ จะได้ใช้ง่ายนะครับ1ก้อนมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็หยอดไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้น้ำมันหมูของเราเก็บได้นานแล้วก็ไม่เหม็นหืนนะครับนะแล้วก็ เหมาะกับช่วงที่แบบว่าน้ำมันพืชบ้านเราแพงขนาดนี้นะครับนะ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับลองดูนะ ก็ใส่จนเต็มแบบนี้นะครับจากนั้นก็นำไปแช่ช่องฟรีซนะครับจนกว่ามันจะแข็งนะครับใครมีพิมพ์เยอะๆก็ทำทีเดียวก็ได้นะครับนะ เนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันตอนที่มันแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรา หยอดนะครับแล้วก็แช่เย็น ไม่ใช่แช่เย็นแช่แข็งครับก็จะได้แบบนี้ <coughs> นะครับ นะแล้วก็ มา เซออกเห็นไหม ก็จะออกมาเป็นแบบ ก้อนๆนะครับ เห็นไหม ใช้ออกง่ายนะครับไม่ยากเนาะ เนี่ย ก็จะเป็นก้อนแบบนี้ผมจะใส่ ชามทิ้งไว้นะครับ ก็จะเป็น ก้อนๆแบบนี้คือ เวลาเราใช้เราก็ใช้เป็นก้อนนะครับเพราะก้อนหนึ่งมันประมาณ1ช้อนชาเนาะ เราก็ จะใช้เท่าไหร่เราก็ใส่กระทะทั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ใส่เป็นก้อนๆเงี้ย มันก็จะหยิบใช้ได้ง่ายนะครับ หรือใครใช้บ่อยหรือว่าแบบว่าไม่อยากใส่พิมพ์แบบนี้ก็ เอาไป ใส่ชามใหญ่ๆนะครับก็ได้ใส่ตู้เย็นแต่ว่าส่วนตัวก็ชอบทำแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะใช้ง่ายกว่าเนาะ จะออกมาเป็นก้อนๆนะครับแบบนี้ เวลาเก็บนะครับ เราก็เก็บใส่กล่องนะครับ หรือว่าใส่ชามแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ แช่ช่องฟรีซไว้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเก็บได้นาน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 เป็นแบบ 5-6 เดือนเลยนะครับ โดยที่แบบว่า ไม่เหม็นหืนแล้วก็ ไม่เสียรสชาตินะครับ นะ แล้วก็ประหยัดด้วย แต่เวลาเก็บก็หาฝาหรือว่าพลาสติกนะครับ คลุมไว้สักนิดนึงเนาะ ครับก็ จะได้แบบนี้ นะเราก็ไปแช่เย็นต่อนะครับ